ใช่ครับมีละครเวทีครับผมก็คือเอ่ออันธพาลสองสี่เก้าเก้าครับผมก็ก็อยากจะฝากทุกคนมาดูกันเยอะๆนะครับผมใช่ครับเข้าไป cast เองเอ่อก็คือ เขาก็มีเอ่อถามมาว่าสนใจหรือเปล่าผมก็ก็ตอบว่าสนใจก็คือตามจริงเลยครับสนใจจริงๆแล้วก็ไป cast แบบปกติเลยครับผมก็คือเข้าไป cast ร้องเพลงแล้วก็ cast การแสดงเอ่อแล้วในสุดท้ายเขาเขาก็เลือกผมซึ่งผมก็ happy มากๆครับก็ก็ไม่ได้คิดว่าผมจะได้มีโอกาสเล่นครับ
พี่บอยจีบเข้าสังกัดหรือเปล่า
ปู่ก็ยังยังไม่ได้คุยถึงถึงถึงตรงนั้นครับผมก็ ก็จริงๆสำหรับผมเนี่ย หลังจากนี้ผมก็ต้องไปซ้อมละครเวทีเหมือนกันครับคือชีวิตประจำวันของผมตอนนี้คือมันอยู่กับละครเวทีหมดเลยผมก็ยังไม่ได้คิดเรื่องอนาคตเอ่อไกลขนาดนั้นก็ก็อยากจะฝากอนาคตไว้กับพี่ๆทุกคนด้วยแหละ ว่าสมมติว่าใครมีงานอะไร
ไว้
ใครมีงานให้ผมก็ติดต่อได้เลยนะครับผมผมว่าก็พร้อมใช่ครับผมผมว่าเราก็ต้องเอาตัวเองรอดเนาะ
อันนี้อันนี้ฝากร้านอยู่เหรอ